ไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะพี่น้องมุสลิมที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ก็เริ่มที่จะออกมาจับจ่ายซื้ออาหารกันแล้วนะคะ เพื่อเตรียมต้อนรับเดือนถือศีลอดค่ะ ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็พยายามตรึงราคาไม่ให้สูงขึ้นค่ะ หลังจากที่ทางสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะ ได้ประกาศให้วันนี้ก็คือ 2 เมษายน 2565 พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศเฝ้าดูดวงจันทร์หลังพระอาทิตย์ตก เพื่อกำหนดวันที่ 1 เดือนรอมฎอน เป็นประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1443 ซึ่งหากมีผู้พบเห็นดวงจันทร์วันที่ 1 ของเดือนรอมฎอน ก็จะตรงกับวันที่ 3 เมษายน แต่หากว่าไม่มีผู้ใดนะคะ พบเห็นดวงจันทร์ในวันดังกล่าว ก็จะตรงกับวันที่ 4 เมษายนค่ะ
ทำให้ช่วงเช้าของวันนี้นะครับบรรยากาศที่ตลาดเทศบาลเมืองปัตตานีก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมต่างเดินทางมาจับจ่ายอาหารกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดทั้งไก่เนื้อและก็อาหารทะเลครับ เพื่อนำไปประกอบอาหารวันแรกของเดือนรอมฎอน ถ้าหากว่าในวันนี้มีผู้พบเห็นดวงจันทร์นะครับ โดยอาหารมื้อแรกถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญที่ทุกคนต้องตื่นขึ้นมารับประทานเพื่อรับวันถือศีลอดครับ
สำหรับสินค้าที่ได้รับความนิยมนะคะก็ได้แก่เนื้อแล้วก็ไก่ค่ะ โดยราคาในปีนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงตรึงราคาเอาไว้ไม่ให้สูงกว่าในปีที่แล้ว โดยเนื้อสันในและสันนอกนะคะอยู่ที่กิโลละ260 บาทนะคะ เช่นเดียวกับที่ไก่สดค่ะ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 65 บาท แล้วก็อาหารที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ในช่วงถือศีลอดก็คืออินทผลัมแล้วก็ขนมหวานต่างๆ ซึ่งในปีนี้นะคะก็ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นอีกค่ะคุณกวิน
เรียกว่าตอนนี้นี่เป็นช่วงเวลาเทศกาลหรือว่าประเพณีของพี่น้องทุกศาสนาเลยนะครับ เราใกล้เชงเม้งสงกรานต์และก็รวมถึงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยนะครับ
ค่ะ